ควิน
รูปหนึ่งค่ะหนึ่งรูปนิ่งนะคะหนึ่งสองสาม
ไป
พี่ริต้าขวา
วายแม่สวยมาก
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
จอสระอึ้งสุดๆ มาค่ะ
เขินเลย
ห้าสี่สามไป
มาค่ะ พี่ริต้าวันนี้มาร่วมเปิดคอลเลกชันใหม่
ค่ะก็ร่วมเปิดคอลเลกชันใหม่นะคะเหมือนที่ใส่อยู่ตัวนี้เลยก็คือสวยงามมากก็อยากให้มาเยี่ยมชมช็อปนะคะแล้วก็มีของสวยๆเต็มเลยค่ะที่แบรนด์กวินนะคะ
เออ ค่ะ อ่า เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้ดูคอลเลกชันใหม่ มีตัวไหนโดนใจเราบ้างไหมคะ
โอ้ยโดนใจหลายตัวมากๆแล้วก็ประทับใจมากๆที่แบรนด์ไทยสามารถทำเสื้อผ้าออกมาได้สวยงามแล้วราคาแบบน่ารักมากอย่างชุดที่ต้าใส่อยู่เนี่ยสองพันกว่าบาทเท่านั้นเองคือราคาน่ารักจับต้องได้แล้วคุณภาพดีแล้วก็เป็นสินค้าแบรนด์ของไทยเราเองนะคะก็
อ่า ค่ะ
ประทับใจค่ะ
เออตอนนี้คุณแม่จิ้มกี่ตัวแล้วคะ
จิ้มเลยเหมาเลยละกัน
ว้ายทั้งคอเลยเหรอคุณแม่
ไม่เลยไม่เลยค่ะแต่ว่าจะบอกว่าน่ารักหลายตัวมากๆเลยค่ะแล้วก็อยาก
อ่า
support ด้วยค่ะ
ค่ะ เป็นไงเนาะกับดีไซเนอร์ไทยเนาะวันนี้มาถึงจุดนี้ได้
ค่ะ ใช่กับดีไซเนอร์ไทยนะคะก็พี่ผักเอ่อพี่ข้าวโพดนะคะเป็นคนออกแบบคอลเลกชันนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยินดีกับเขามากๆเลยกับคอลเลกชันใหม่นะคะของ
เออ
Queen ค่ะ
ได้ค่ะเอาฝากหน่อยละค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะก็
สาขานี้
สำหรับใครที่กำลังมองหาเสื้อผ้านะไม่ว่าจะเป็นชุดออฟฟิศหรือชุดไปเที่ยวหรือชุดไปงานหรือไปทะเลนะคะก็มาได้เลยที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
ค่ะอ่ะถามถึงลูกชาย
ค่ะ
ตอนนี้ทุกคนแบบโดนตกไปหมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เออเป็นไงบ้างคะความน่ารักทุกคนตก
ค่ะ ก็ เขาน่ารักมากๆค่ะน่ารักจริงๆอะค่ะแล้วก็อย่างที่เราจัดงานล่าสุดอะนะคะแล้วเขาก็จะแบบเดินไปสวัสดีแล้วก็ไปกอดทุกคนก็บอกว่ากวินเดินไปทักทายทุกคนนะครับเขาก็เดินไปสวัสดีแล้วกอดแล้วก็หอมทุกคนแล้วก็แล้วก็แบบมันมีบางคนเขาไม่ได้กอดเขาแบบคนนี้ยังไม่ได้กอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาแบบมีความน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ป้าป้านานานี่หลงมาก
น่ารักมาก หลงมากทุกคนหลงมากเลย
เขาถามหาคนที่สองหรือยังคนแรกน่ารักขนาดนี้
ก็พยายามอยู่
เออแสดงแสดงว่าใจใจพี่ตาพี่ตาก็อยากอยากมี
ค่ะ อยากมีค่ะจริงๆค่ะ
อืม อันนี้คือวางแผนแบบว่าวิทยาศาสตร์บางอย่างคะหรือว่าธรรมชาติกันอยู่
วิทยาศาสตร์เป็นยังไงนะคะก็คือไปทางฝากไข่อ๋อ
ฝากไข่ไปเอ่อทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วหรือยังคุณแม่
เออก็มีได้ปรึกษาคุณหมอบ้าง <laughs> ก็มีปรึกปรึกษาคุณหมอก็มีบำรุงอะไรอย่างนี้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะ อืมอืมจริงมี
ค่ะ
deadline ไหมว่าเอ้ยเราอยากจะได้ในปีนี้ใจมังกรทองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ถ้าได้ปีนี้ก็คือแบบจะจะดีใจมากๆเลยเพราะว่าคุณกรณ์ก็จะแบบดีใจมากๆจริงๆคุณกรณ์ก็อยากมีมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ขอให้มีวาสนาแล้วกันนะคะที่
อ่า เออ
คือเราเน้นธรรมชาติ
ได้มี เราก็เน้นธรรมชาติแต่ว่าก็มีปรึกษาคุณหมอบ้างค่ะในเรื่องของบำรุงกินยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ดูวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบมีไปขอพรบ้างไหมคะพี่ริต้าแอบมีไปขอพรบ้างไหมคะ
อะไรนะคะ ยังไม่ถึงไปขอพรเลยค่ะ
อืม
ยังไม่ได้ไปไหว้พระเลย
น้องกวินมีบ่นไหมคะว่าอยากมีน้องเล่นอยากมีเพื่อนเล่นอย่างเงี้ย
เออ
ยังเขาอาจจะยังไม่ได้เข้าใจตรงนั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วทุกวันนี้เขาก็แบบเหมือน happy มากๆแล้วเขาก็จะมีพี่สองคนนะคะก็คือพี่พัดกับพี่พิมพ์ก็จะแบบเล่นกันทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมสำสำหรับคนที่สองนี้อยากจะ มีเป็นแบบลูกชายหรือลูกสาวหรืออะไรก็ได้
ก็แล้วแต่ธรรมชาติอะค่ะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้เลือกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาน่าจะเป็นคนเลือกเรามากกว่า
อ่า ค่ะ เออแต่ว่าใจคือไม่อยากเลือกเพศน้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ก็ให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติอะค่ะ
อืม
มี deadline ไหมคะแม่ ว่าแบบอ่ะอีกภายในกี่ปีแล้วเราจะ
ก็ถ้า จริงๆไม่ไม่ได้มี deadline แต่ว่าถ้าได้ปีนี้ก็ดี
อ่าแต่ต้องมีเลยนะคุณแม่เพื่อให้คลอดปีนี้นะคะ
แต่มองแค่นั้น ค่ะ ใช่ไหมคะต้องตอนนี้เลย
ใช่ค่ะคุณแม่เรา เออก็รอลุ้นกันในปีนี้
ค่ะ เร็วๆนี้อะค่ะก็น่าหมายถึงว่าก็อยากให้มันเร็วๆนี้
ว้าย อ๋อ
ก็อยาก เดี๋ยวกลับบ้านก่อน
ใจหายนะคะ อ่า
แบบนี้งานในวงการก็ต้องพักยาวๆอีกอ่ะ
ก็เนี่ยค่ะริต้าก็ยังมางานอยู่นี่ก็งานในวงการนี่ก็ยัง
ไม่พูดถึงงานละคร
ยังทำงานยังเจออยู่อ๋อค่ะละครก็ ก็อาจจะต้องพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อเพราะว่าคนก็คิดถึงนะ
โอ้คิดถึงเหมือนกันคิดถึงมากๆแล้วก็ยังดีใจที่ยังมีละครริต้าออกมา rerun อยู่ตอนนี้ด้วยนะคะก็ฝากติดตามได้ทางช่องสาม
แต่คือเรายังไม่ได้แบบเบรกแล้วเออลาไปก่อนนะจ๊ะละครเลยใช่ไหม
ยังค่ะยังก็คิดถึงเสมอแล้วริต้าก็ยังริต้ารักตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าวันหนึ่งมีโอกาสก็ยังอยากทำอยู่นะคะถ้าเกิดพี่ๆให้ความเมตตาเรา
อ่
คุณกรณ์จะ
ค่ะ
า
อนุญาตเหรอคะเพราะทั้งรักทั้งหลงภรรยาคนนี้มาก
<laughs> น่าจะได้เดี๋ยวไปขออนุญาตอีกทีหนึ่งถ้าถ้ามีโอกาสนะคะ
อ่าบทบาทที่เราอยากเล่นพี่ต้ากลับมารอบนี้จะเป็นบทไหนดีคะ
ค่ะ ก็อยากมองหาอะไรใหม่ๆบทบาทใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากมองหาอะไรใหม่ๆ
เออจริงๆพี่เลต้าติดไหมถ้าสมมติอาจจะต้องเป็นแบบเล่นเป็นคุณแม่แต่ว่ายังสาวอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่ติดนะคะใช
อืม่
จะเป็นผู้จัดไหมคะ
ร้ายๆแล้ว
ว้าย
ได้นะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจีบคุณริต้าไปเล่นเป็นนางเอก
ร้ายร้ายร้ายล่ะคะแบบว่าได้ไหมร้ายร้ายแบบ
ร้ายๆจริงๆก็ได้หมดอะค่ะแต่เราก็อยากมองถึงเรื่องบทมากกว่าถ้าบทมันสนุกโอ้โฮเราอ่านแล้วแบบโอ้โฮอยากเล่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น
อ่า
feel อย่างนั้นมากกว่า
คนอาจจะนึกภาพไม่ออกเวลาพี่ริต้าวีพี่ริต้ากรีนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรต้าเล่น ร้ายนี่ rerun อยู่นะใช่ไหม
เออแสดงว่าแม่เตรียมกรีดได้แน่นอน
แม่อืมแต่ก็เสียงมีแค่ประมาณเนี้ยนะ
อ่า
ค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ได้เลยพี่ต้าก็มี
ขอบคุณ